ดูความซนของเด็กนะคะ เริ่มซนแล้วจ้า มะลิทำไรลูกฮะ น้องทำอะไรน่ะ หืม น้องทำอะไร ทำอะไรเนี่ย ฮะ น้องทำอะไรอ่ะ ยี่ ทำอะไรเนี่ย <laughs> จะไปไหนเนี่ย ฮะ น้องทำอะไรอะลูก มานี่เลย เร็ว มานี่เร็ว เริ่มซนแล้ว เริ่มซนแล้ว มาเร็วๆ แน่ มัน แน่ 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 ของเล่นมีให้เล่นไม่เล่นนะ มานี่ ยัง อ่ะ ดู เดี๋ยวหงายท้องอ่ะน่ะ มานี่ เร็วๆ ไอ้อ้วง ดูความซน อ้วงทำอะไรนะ พอมาแล้ว อุ้ย อุ้ย พอมาแล้ว อุ้ย พอมาแล้วนุ่น พอมาแล้ว เร็ว